เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน We are the
ค่ะ จากกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ เป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่เด็กๆจะเริ่มเข้าสู่กิจกรรม Brain gym ถ้าพร้อมแล้ววันนี้เรามาเริ่มเรียนรู้กิจกรรม Brain gym กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแอมอีกแล้ว ถ้าเจอคุณครูแอมเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในกิจกรรมอะไร เก่งมากเลยค่ะ ถ้าพบกับคุณครูแอมแปลว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้กิจกรรม Brain Based Learning หรือว่า Brain gym ของระดับชั้นอนุบาลนั่นเอง ครั้งที่แล้วที่คุณครูแอมสอนคำคล้องจองกรรไกรไขผ้าไหม เด็กๆส่งวิดีโอกลับมาเก่งกันทุกคนเลย วันนี้คุณครูแอมก็เลยจะมีเพลง สนุกสนุกที่ได้ฝึกสมองซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาเหมือนเดิม โดยใช้ Brain gym เป็นเพลงประกอบท่าทางมาสอนเด็กๆ เราเรียนคำคล้องจองไปแล้ววันนี้จะเป็นเพลง เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กับคุณครูแอมหรือยังคะวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูแอมจะร้องเพลงให้เด็กๆฟังก่อน มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เอ๊ะ เด็กๆคุ้นกับเพลงนี้ไหมคะ ถ้าเด็กๆคุ้นเดี๋ยวรอบนี้เด็กๆมาร้องไปพร้อมกับคุณครูแอมได้เลยนะ เริ่ม มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ไม่ยากเลยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะมาใส่ท่าทางกันแบบช้าๆ เด็กๆทำตามไปพร้อมกับคุณครูแอมเลยนะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เป็นยังไงคะ เด็กๆสนุกไหมเอ่ย คุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถมาทำกิจกรรม Brain gym กับเด็กๆได้ โดยการทำท่าแล้วก็ร้องเพลงไปพร้อมกับเด็กๆ โดยเฉพาะตอนที่บอกว่าแล้วสลับแล้วสลับกันไป คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆ สามารถหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ทำมือแบบนี้ด้วยกันได้ เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกต่างหาก แถมยังได้ความรู้เด็กๆ ก็ได้พัฒนาสมองทั้งซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวา เก่งมากเลย แล้วถ้าเด็กๆ อย่าลืมวันนี้นะ กลับไปร้องเพลง ตบมือตบตักตบไหล่แล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลง แล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าส่งภาพถ่ายกลับมาให้คุณครูแอมดูด้วยนะ โอเคไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย